คุยหลวงพ่อนะ หลวงพ่อเขียนก็เข็นรถมาหาผมเลย <laughs> ดึงรถเข็นมาหาผมเลยนะอ่าแล้วพ่อก็ยกลงไปนั่งคุย พอนั่งปั๊บท่านก็ไม่ได้คุยนะมาท่านถามว่ากินข้าวกี่มื้อ วันหนึ่งอ่ะบอกมื้อเดียวครับอ้าวกินทำไมข้าวมื้อเดียวกินไปเลยสามมื้อสี่มื้อ ให้ไปไรหรอกการปฏิบัติไม่ใช่ว่า ต้องงดกินอาหารเสมอไป เนี่ยกินสามมื้อสี่มื้อก็จะปฏิบัติได้ แล้วเราป่วยไข้แบบนี้ไปกินมื้อเดียว ร่างกายต้องการอาหารหลวงพ่อก็จะพูด อ่าเรา ได้แล้ว มื้อหนึ่ง เพิ่มเป็นสักสองมื้อ <laughs> หลวงพ่อก็คุยมากแล้วบอกว่า ถ้ามีอะไร อยากให้หลวงพ่อช่วย ก็บอกนะ แล้วหลวงพ่อก็ไป
จากที่แค่ต้องการมาปฏิบัติธรรมที่วัด เวลาผ่านไป หลวงพ่อคำเขียนก็ชวนนักปฏิบัติธรรมมาพูดคุยเยี่ยมเยียนท่าน พร้อมกับบอกว่าที่กุฏิหลังนั้นมีอุปกรณ์สอนธรรมะตั้งอยู่ เมื่อไปถึง พวกเขาได้พบกับชายคนหนึ่ง ซึ่งแม้ร่างกายเขาจะเดินไม่ได้ หากแต่ความสดใสบนใบหน้าและรอยยิ้มที่ได้สัมผัส ก็เป็นคำตอบที่เพียงพอแล้ว นี่คืออุปกรณ์สอนธรรมะที่มหัศจรรย์อย่างหนึ่งที่พวกเขาเคยเห็นมา
สับเปลี่ยนกันปฏิบัติธรรม จะเป็นสิ่งแบบเครื่องมือ พอทำไปนานๆเนี่ย ทำให้แขนซ้ายเนี่ย แข็งแรง
เห็นอาจารย์กำพลทีไรมีกำลังใจ แล้วหลวงพ่อก็คิดว่าเออ
กาย ให้ไปรู้สึกตัว
เนี่ย ถ้าเรามีคุณธรรมแล้วถ้าเราไม่ช่วยคนอื่น มันก็ไม่มีประโยชน์ เราก็ไปช่วยคนอื่นอย่างอาจารย์พลพูดว่าขอเป็นอุปกรณ์สอนธรรมให้หลวงพ่อ ก็เป็นอุปกรณ์ได้จริงนะ ทั้งทั้งที่ทำอะไรก็ไม่ได้เนี่ย เป็นอุปกรณ์อย่างดีให้หลวงพ่อว่านะ
ประมาณปีสี่หนึ่งหรือสี่สองเนาะ ช่วงนั้นก็ อาตมาก็ยังเป็นโยม เป็นอาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ช่วงปิดเทอมก็จะมาปฏิบัติธรรมแล้วก็มากราบหลวงพ่อเขียน ในปีนั้นเนี่ยก็ได้มีโอกาสพบอาจารย์กำพล นะอยู่ที่กุฏิเนี่ยกุฏิสิบหกเนี่ยซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นป่าร่มครึ้ม อาจารย์กำพลนี่อยู่กับคุณพ่อนะก็คือลุงชิด นะลุงชิดนี่ก็ดูแลอาจารย์กำพลอย่างดีแล้วก็ได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับอาจารย์กำพล แล้วก็ได้เห็นหน้าตาที่สดใสของท่าน เราก็รู้สึกทึ่งอ่ะโอ้โหคนพิการนะ ยังหน้าตาสดใสเลย เราคนปกติหน้าเหี่ยว นะก็เลยได้มีโอกาสคุยกัน ท่านก็พูดถึงเรื่องการเจริญสติว่าการเจริญสติความรู้สึกตัวเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้เราออกจากความทุกข์ได้ นะตัวท่านก็สามารถที่จะออกมาจากความคิดในเรื่องความพิการของท่านได้
มีมืดก็มีสว่าง มีกลางคืนก็มีกลางวัน
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
มีทุกข์
หลังจากญาติธรรมแวะเวียนมาสนทนาธรรมกันมากขึ้น
ก็ไม่มีทุกข์ได้เหมือนกัน
จนหลายครั้งพื้นที่ที่กุฏิไม่พอรองรับ ต่อมาเวลามีกลุ่มนักปฏิบัติธรรมมาจากในเมือง
ของการปฏิบัติธรรมก็คือ
ทางวัดจึงเชิญท่าน
การนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ลงมาพูดคุยกับนักปฏิบัติอยู่บ่อยครั้ง
แต่ไม่ใช่ว่าจะไปนั่งยกมือด้วย แล้วก็ทำงานด้วย แต่เราสามารถเติมความรู้สึก ไปกับการเคลื่อนไหว ก่อนที่จะไปเนี่ย พ่อผมจะเป็นคนที่จัดเตรียมรถเข็น นะ แล้วก็พระก็จะทำแคร่ ให้ผมนอนบนแคร่พระสองรูป แค่ใช้ผ้ากำม้าผูกแล้วก็ ผูกแล้วก็ ผูกแล้วก็มัดไว้กับแคร่เขาจะได้ยกได้ แล้วพ่อก็ถือกระติกน้ำมั่งรถเข็นมั่งโอ้โหหนักก็หนักนะ ไป อย่างนั้นหลายครั้งบางทีกลับมามืด ต้องมีคนมาส่องไฟไปกลัวจะเหยียบงูกลัวจะอะไร อย่างเงี้ยบ่อยครั้ง ก่อนจะลงไปเนี่ยพ่อบอกว่า พอได้ข่าวว่าจะต้องไปพูดธรรมะ เวลานั้นเวลานี้พระจะขึ้นมารับ พ่อก็เลยตบไปที่ขาผม ไปทำประโยชน์กัน เราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย เราต้องทำประโยชน์ <laughs> ไอ้คำนี้ก็เลยทำให้เราคิดว่า อืม ถึงเวลาแล้วที่เราจะ ได้ทำประโยชน์ นะก็เลย อุทิศตัวเองเป็นอุปกรณ์สอนธรรม มาจนปัจจุบันนี้ <laughs> บางทีมันเหนื่อยนักก็นอนนิ่งๆมารู้ลมหายใจเข้าออกมา ลมหายใจเนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวเหมือนกันเขาเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกเราก็รู้ได้
อาจารย์กำพลเนี่ยเท่าที่เคยสัมผัสกับท่านเนี่ยท่านก็ประยุกต์เป็น
แล้วก็นอนพลิบตาเล่น
พลิกมือคว่ำพลิกมือหงายนะ บางทีก็กระดิกหูเงี้ย
เราจะเจริญสติได้
ทีละข้างก็ทำได้กระดิกคิ้ว ทีละข้างก็ทำได้ จมูกเนี่ย
เบาๆนี่ขยับจมูก
ทำพองยุบพองยุบทำปากบิดเบี้ยวไปบิดเบี้ยวมาเงี้ย ก็เป็นรูปแบบของคนพิการ มันก็ไปสงเคราะห์กับคำพูดในจดหมายของหลวงพ่อคำเขียนที่เขียนถึงอาจารย์กำพลว่า หายใจก็รู้สึกตัวได้ นะ กระพริบตาหายใจพลิกมือคว่ำพลิกมือหงายกระดิกนิ้ว รู้สึกตัวได้ อาจารย์กำพลก็จึงนะ มีความสำเร็จ พัฒนาจิต ถึงขั้นที่เวลาเทศน์แล้วคนยอมรับ พระเองพระก็ยอมรับเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาไปไหนก็อาจารย์กำพลน่ะนะ พระสงฆ์รูปใดก็ตามเหอะ ถ้าลองอาจารย์กำพลได้พูดได้เทศน์เนี่ยนะ รับรองญาติโยมทั้งหมดนะ จะกรูเข้าหาอาจารย์กำพลหมดเลย ป๊อปสตาร์ พระนี่จะนั่งเหงา นั่นแหละก็คือ เสน่ห์ของอาจารย์กำพล สดใสยิ้มแย้ม พูดจาเนี่ยฟังแล้วผ่อนคลาย เราเป็นสภาวธรรมที่ท่านได้ สัมผัสมาด้วยตัวของตัวเองผ่านทุกข์มามาก เรื่องมันผ่านมาได้นะ นั้นคำพูดมันจะมีความมั่นใจอย่างมาก คนฟังจะรู้สึกอืมใช่เลย
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลังจากมาอยู่ที่สุขโตได้สองปี กุฏหลังเดิมบนเชิงเขาทำให้เดินทางไม่สะดวกนัก หลวงพ่อจึงดำริให้สร้างกุฏขึ้นใหม่อีกหนึ่งหลัง ปัจจุบันคือกุฏิหมายเลขสหนึ่ง
รู้จักตอนประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะ ตอนนั้นอาตมาก็เพิ่งบวชใหม่ๆ แล้วก็ อาจารย์เองหลังจากที่พ่อพ่ออาจารย์เสียชีวิต แล้วคราวหลังอาจารย์ก็กลับมาพร้อมกับแม่แล้วก็ญาตินะ มาอยู่ที่วัด ช่วงนั้นก็เลยได้คล้ายๆได้ไปพูดคุยแล้วก็ได้ช่วยเหลืออาจารย์บ้าง เพราะว่าตอนนั้น แม่อาจารย์เองก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ก็อาศัยพระไปช่วยหลายรูป ผัดๆกันไปช่วยอุ้มอาจารย์ตอนเข้าห้องน้ำอะไรแบบนี้
แม้อาจารย์กำพลจะมาพำนักที่วัดป่าสุขโตบ่อยครั้ง แต่ช่วงเวลาที่ได้สอบถามธรรมะจากหลวงพ่อคำเขียนอย่างเป็นทางการ แทบจะนับครั้งได้ ด้วยวิธีการสอนของหลวงพ่อ ท่านเน้นให้ลูกศิษย์เรียนรู้จากการปฏิบัติด้วยตนเอง
ก็ถามหลวงพ่อว่า เทคนิคในการดูเนี่ย เราควรจะทำอย่างไร หลวงพ่อบอกว่า ทำตัวดูให้เด่น นะ ให้เห็นกายเห็นจิต แล้วก็หัวเราะเยาะมันได้ หัวเราะเยาะได้ก็คือว่าคือไม่ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นมันนะ ให้หัวเราะเยาะกายจิต เรื่องของอาการต่างๆที่เกิดจากกายจากจิตเนี่ย ให้เราเห็น แล้วก็เหมือนอย่างกับหัวเราะเยาะมัน ก็จะบอกชี้หน้ามัน อย่าเข้าไปเป็นมัน แต่ต้องทำตัวดูให้เด่น ตัวดูเด่นนั่นแหละมันจะเป็นวิมุตติ หมายถึงวิมุตติคือการหลุดพ้นเลยนะ ตัวดูเนี่ยหลุดพ้นไปเลย คำถามแรกที่ถามแล้วท่านก็ตอบอย่างนี้ แล้วผมก็กลับมาที่บ้านก็อาศัยก็มาปฏิบัติต่อ ทำให้ตัวดูมันเด่นทำยังไงเนาะมันทำอะไรไม่ มันคิดไม่ได้หรอกมันอะไรไม่ได้เราก็ต้องฝึกให้มัน เจริญสติมากๆไอ้ จิตที่มันเป็นผู้ดูเนี่ยมันก็จะ มันก็จะเด่นขึ้นมาเอง ท่านบอกว่าการเป็นผู้ดูอย่าเข้าไปเป็นเนี่ย ท่านบอกอันนี้สำคัญมาก ท่านบอกว่า เป็น เพชรแห่งธรรมะ น่าคุยกับผมนะว่าการเป็นผู้ดูเนี่ยเป็นเพชรแห่งธรรมะ สุดท้ายแล้วถึงขั้นที่ว่าการไม่เป็นอะไรกับอะไร เป็นมงกุฎแห่งธรรมะ เนี่ยสูงกับเพชร การไม่เป็นอะไรกับอะไรเนี่ยเป็นมงกุฎแห่งธรรมะ ท่านเคยพูดบอกว่าเนี่ยเอาไปบอกเขาด้วยนะ อาจารย์กำพลช่วยไปบอกต่อๆกัน มงกุฎแห่งธรรมะคือการไม่เป็นอะไรกับอะไร
ช่วงเวลาที่อยู่สุขโตนี้เองที่ทำให้อาจารย์กำพล ได้รู้จักกับคุณเอ๋ศินีนาถประธานชมรมเพื่อนคุณธรรม และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ท่านย้ายมาพำนักที่กรุงเทพเพื่อช่วยงานเผยแผ่ธรรมะร่วมกับชมรมเพื่อนคุณธรรม
อรุณสวัสดิ์ค่ะ ท่านผู้ฟังที่รัก ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตะวันทอแสงนะคะ เช้าวันนี้ดิฉัน สินีนาถประเสริฐภักดี จากชมรมเพื่อนคุณธรรม พร้อมด้วยท่านอาจารย์กำพลทองบุญนุ่มค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ คุณสินีนาถ
ทุกๆเช้าวันจันทร์และวันศุกร์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
คุณเอ๋ผู้ดำเนินรายการตะวันทอแสงจะชวนอาจารย์กำพลมาพูดคุยสนทนาธรรมกับผู้ฟังในช่วงเล่าสู่กันฟัง
เราเคยดูทีวีไหม เวลาเราดูทีวีนี่ บางทีช่องที่เราไม่ชอบ ดูแล้วไม่สนุกไม่ชอบ เรายังหยิบรีโมทมากดเปลี่ยนช่องได้ เห็นไหม <laughs> รีโมทเปลี่ยนช่องทีวีได้ ใจเราก็เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้หลายช่อง แล้วเปลี่ยนได้กับช่องทีวีด้วย รีโมทชีวิต ก็คือการมีสติ
ตั้งแต่เริ่ม จัดรายการวิทยุคุณเห็นจัดรายการวิทยุผมเป็นผู้ร่วมรายการนะ บางทีผมกำลังนั่งถ่ายอยู่ได้เวลาออกอากาศพอดีออกอากาศสดเลยนะหลังนั่งถ่ายอยู่คุณเอ๋ก็เอาไว้นำคล้องหูศีรษะเลย เฮดโฟน พูดธรรมะขณะกำลังถ่าย เคยเห็นไหมถ่ายไปก็พูดธรรมะ ว่าเออรูปแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเพราะมันเป็นเวลาที่ต้องออกอากาศอะแล้วเราเข้าห้องน้ำออกอากาศสดอะเอาละพูดนั่งถ่ายก็พูดธรรมะได้
อาจารย์กำพลเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น เรื่องราวและธรรมะที่ท่านบอกเล่าสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย ท่านได้รับเชิญไปบรรยายในที่ต่างๆอยู่เสมอ แม้ว่าจะเดินทางยากลำบากเพียงใดก็ตาม เพราะท่านได้ตั้งปณิธานกับตัวเองไว้แล้วว่า จะมีชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น เท่าที่สติปัญญาและเรี่ยวแรงจะทำได้
สิ่งที่คุณพ่อเคยพูดไว้ว่า เกิดเป็นมนุษย์ ต้องทำประโยชน์ เราก็เขียนเข้ามาถึงที่ชมรมเนี่ยบอกว่า ดับทุกข์คนเดียวเนี่ย ยังไม่ประเสริฐเท่ากับ ได้ช่วยคนอื่นด้วย ดังนั้นมาเราก็เลยทำประโยชน์ให้มากกว่า นะฮะ ไปได้ทุกที่ถ้ามีโอกาสได้ไป ไปพูดธรรมะตามที่เขาได้เชิญไป ก็สนุกอ่ะ ยิ่งทำยิ่งสนุกยิ่งทำยิ่งทำให้เห็นตัวเองเนี่ยมันมีคุณค่ามากขึ้น มันเลยมีความสุขกับการได้ทำสิ่งที่ที่มีคุณค่า
ท่านอยากจะเป็นอุปกรณ์สอนธรรม แล้วก็ท่านก็ใช้ ร่างกายท่านเป็นอุปกรณ์ในการสอนธรรมะ มาเรื่อยมาตั้งแต่ท่านได้ปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อแล้วก็ ก็ใช้ร่างกายของท่านเป็นอุปกรณ์ในการสอนธรรม ซึ่งอาตมาว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ ที่น่า น่าจะเป็นเอาเป็นแบบอย่างหรือว่าช่วยกันทำตรงนี้ให้เยอะๆเพราะส่วนใหญ่